สวัสดีค่ะ ฉันนางมณฑา กันนิดาค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วง หมู่ที่ 4 ตำบลคอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วงก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2525 วันที่ 9 พฤษภาคม ประมาณที่ 11 ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วงดำเนินการมา เราโตมีสมาชิกของเรามี 11 คนนะคะกลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วงดำเนินการมาจนถึงวันนี้ก็คราวนี้เราก็ โซผ้ายกดอกเมืองนคร และค่ะโซผ้าคือมีหลากหลายผ้าของกลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วงก็มี ผ้ากลุ่มไล่ผ้าชินผ้ายกดอกผ้าเชิงมีหลายหลายอย่างอะค่ะที่สมาชิกเราโตกันนะคะ แต่ก็แปรรูปเป็นเสื้อทำเม็ดรูป มีกระเป๋า แปรรูปไล่ไล่อย่างอะค่ะ ตอนนี้ก็กลุ่ม สมาชิกของเราก็ เอาผ้าบางคนก็ไปต่อที่บ้านมั่ง แล้วก็ เพราะว่าใช้ที่ไปต่อที่บ้านเมื่อก่อนก็ต่อที่นี่กันเต็มนะคะเพราะว่าเกมันอยู่ประมาณ20กว่าตัว แล้วก็ พอว่าไปท่อเอาพอเกิดลูกระบาด กา บางคนก็ไม่ได้ลวกที่มารวมกลุ่มกันก็ไปต่อที่บ้านก็เลย ตอนนี้ก็นำผ้าไปต่อที่บ้านเป็นบางส่วนแล้วก็ต่อที่นี่เป็นบางส่วน ก็ตอนนี้ก็เราก็ ตีลาทุดเราก็ยอมที่ธรรมชาติ ยอมที่ธรรมชาติเราห้าวัตถุดิบในพื้นที่ของเราคือ ที่ธรรมชาติเราจะใช้วัตถุดิบในพื้นที่อะค่ะ ส่วนใหญ่จะทอดไว้เส้นไม้ เส้นควายที่คลุมของเราอะค่ะ แล้วก็ยอมที่เรากำหนดที่ก็คือ ที่นี่ก็คืออำเภอชะอวดก็เรายอมที่โดย ยานอวด ยานอวดแล้วก็ ใบจะม่วงจะม่วงก็ มีหลายอย่างอะค่ะ มังคุดมั่งเราก็คือเอามายอมหลายๆที่อะค่ะตอนนี้ ค่ะกลุ่มทอผ้าบ้านเนินม่วง เรา ผลิตผ้าทอยกดอกเมืองนครตอนนี้ก็ได้รับรางวัลหลากหลายอะค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 44เป็นต้นมาค่ะมีรางวัลเด่นๆดูก็มีการรับเกียรติบัตรของฝ่ายหญิง ว่าของ องค์ โรมชาวาลี แล้วมี ของจังหวัดมีโอท็อปทางกลุ่มก็ยังไม่หยุดหย่อนยังทำแบบทำผ้าเพื่อว่าให้ลูกค้าเราได้ภาคภูมิใจเราคนชะอวดนะคะอยากให้กลุ่มทอผ้ามีชื่อเสียงเพราะว่าอยากให้ชะอวดเรา คนรู้จัก มากกว่านี้เลยอะค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลล่าสุดก็คือเราได้ จากกรมม่อนไหมอะค่ะใบรับรองแสดงเครื่องหมายรับ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ผ้าไหมประเภท นกยูงที่น้ำเงินนะคะส่วนนี้ก็คือกลุ่มก็ มีความภาคภูมิใจมากค่ะมันเป็น ตราพระราชทานนะคะ